พามาฟังนำกันอีกงวดเด้อพี่น้อง เอา สวัสดีครับพ่อธรรมแอ๊ดครับ
สวัสดีค่ะพ่อธรรมค่ะ
เอา งวดที่แล้วบ่เข้าเนาะพ่อธรรมเนาะ
แม่น งวดนี้แก้ตัวใหม่เบิ่ง
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่ามันก็เป็นแปลกๆอยู่ดอก
จังใดงวดนี้ไปทางใด ได้มาแต่ไสงวดนี้
งวดนี้ไปเอาอยู่
ครับ
น้ำตก
ไปเอาอยู่น้ำตก
แม่น น้ำตกมันเป็นทางสามแพร่ง เป็นวังเป็นเกาะอยู่หั่น
น้ำตกมันเป็นทางสามแพร่ง เป็นวังเป็นเกาะ
ครับ น้ำไหลอ้อมหมด
อยู่แถวใด ไปเอาจังใด
อยู่ทางขึ้นบ้านโนนม่วงหวานครับ
ทางขึ้นบ้านโนนม่วงหวาน อ๋อ เคยไป
หม่องน้ำตกเป็นสะพานบ่พ่อ
วังสะพานนี่แม่นบ่ครับผม
โอ้
แต่ว่าอยู่ ค่ะ ข้างใต้นี่ครับ
โอ้
อ่ะครับ ไอ้ผม โอ้ นี่ภาพ
แม่น มันเป็นไอ้เขาฮ้องไม้ประตูผี
อันนี้เขาเอิ้นว่า
ไทรย้อย ไทรย้อย แต่ว่า
ไทรย้อย
แม่น
อันนี้ต้นไทรย้อย
แม่นครับ
เขาจะว่าไม้ประตูผี
แม่น
โอ้ ไปเอาอยู่นี่ติ
แม่น ไปเอาอยู่นี่
ค่ะ ใส่พ่อแม่หนูเบิ่งแหน่
บ่าวเฒ่าผมเคยไปอยู่ ผมผ่านอยู่ไอ้สะพานนั่น
ครับ ครับ แต่ว่ามันจะเป็นอยู่ใต้สะพานพี่
แม่นบ่ครับ
แม่น
มันจะเป็น
ไม้ประตูผี
คล้ายๆว่าลำห้วยนะครับเนาะ
ครับ แม่น
ค่ะ
ทางไปบ้านโนนม่วงหวาน
แม่น
ไปเฮ็ดจังได๋เอา ไป
ทางเขาเลยค่ะ
ไปนั่งเอาครับ
ไปนั่งเอา
แม่น
ครับผม
ไปนั่งสวด นั่งทำพิธีขอนำเพิ่นล่ะ
ครับ โอ้ นี่ท่านผู้ชม เอามาให้ผมเบิ่งไกลๆนะครับผม นี่ เดี๋ยวครับ ขยับออกไปนิดนึง ใต้ต้นไทรนี่บ่
แม่น
โอ้
ใส่พ่อ
เพราะว่าผมเคยไปขอนำเพิ่นอยู่นี่ ตอนนั้นผมยังบ่ได้เป็นพราหมณ์เด้ไปเป็นลูกจ้างเขาเจ้า
ครับ ครับ
ข้าวเบิดกิน ลงไปหาหน่อไม้ไร่ มันเป็นดอนหน่อไม้ไร่อยู่หั่น โอ้ย ปู่เอ้ย ซอยลูกซอยหลานนี่เด้อ เงินสิเบิดล่ะ
ใส่มาเบิ่งไกลๆนะพ่อ
สิบ่มีเงินซื้อข้าวกินเลยว่าซั่น
โอ้
ครับ
พอดีลงไปยามมื้อแลงขึ้นมาก็เพิ่นก็มาฝัน ฝันดีๆ
ครับ
มาฝันจังซี่มาเป็นตาได้โชคอยู่เย้าว่าซั่น เว้ากับเมีย
ครับ
พอดีลงกรีดยาง ไปเขียนให้สามโตเลยอยู่ในก้อนขี้ยาง
ครับ
ไปซื้อก็ถืกสามโต ได้หมื่นกว่าบาท จังได้เงินซื้อข้าวว่าเราไปช่วงนั้น ขึ้นมาแต่ใต้ใหม่ๆ
ไปนั่งมื้อใด ไปนั่งมื้อใดครับ
มื้อวานนะครับ
มื้อวาน โอ้
เอ้า มื้อวานนี่วันพระ
แม่น วันพระ วันอังคารสิ 15 ค่ำพร้อม
ใต้ต้นหยังครับ
ต้นไทรย้อย
ต้นไทร ต้นไทรย้อย
แม่น
เอิ้นว่าไม้ประตูผี
แม่น
โอ้ คือเอิ้นว่าไม้ประตูผีพราหมณ์ พ่อพราหมณ์
เพราะว่ามันเป็นประตูเบิดซุด้านนะครับ
โอ้ นี่
แม่น มันเป็นช่องลงมาเป็นประตูเบิดซุด้าน อยู่ทางข้าง มันสิมีต้นเดียว แต่ว่าหันเป็นหลายต้น เป็นต้นขึ้น เป็นต้นขึ้น เรียงกันไป แต่ว่าเป็นซุ้มประตูเบิด
ครับ
อู้ ขนลุกเนาะ
เลี้ยวขึ้นไปเทิงๆ มันเป็นคือเฮือนคนน่ะ คือพระราชวังน่ะว่ามาขนลุก
ครับ ก็เลยเอิ้นว่าไม้ประตูผี
เพิ่นฮ้องจังซั่นครับผู้เฒ่าโบราณ
เพิ่นฮ้อง ไปหลายคนบ่
ไปสองคนกับไอ้โต้ง
ไปสองคน
แม่น ไป
โอ้ ไปสองคนหนึ่งติครับ
แม่น ไอ้โต้งว่า "อุ้ย อ้าย ข้อยคืออยากได้แต่อ้าย" ว่าซั่น
ครับ
"มันเป็นไม้มงคลได้อ้าย" ว่าซั่น ไปโต้งไปนั่งอธิษฐานก่อน มื้อใหม่อ้ายจังสิพามาขอเอาดอกครับ
ครับ
ไปยามคืน ยามเว็นพ่อ
ยามมื้อแลงค่ำๆ มาแล้ว ทุ่ม 2 ทุ่มยังได้ออกมา ทุ่มกว่า
โอ้
ครับ
เพราะว่าเมียไอ้โต้งบ่มีหมู่อยู่นำ
ครับ
ก็เลยได้ไปตอนหัวค่ำ
แม่น ไปนั่งทำพิธีอยู่นั่น
แม่นครับ นี่แหละ
จังใดบัดนี่
ก็
ได้บ่หรือจังใดอะ
ได้อยู่ครับ
เอาได้มาอยู่ท่านผู้ชม เอา
แต่ว่าตัวเลขมันอยากแตกอยู่เด้อ
ตัวเลขอยากแตก
แต่ว่าตัวเลข
ครับ
9 ก็เป็นแปลกๆ ครับ เห็นบ่
เอาจุด
เป็นคือหน้าตาคนนี่ล่ะ
เอา
นี่มี
ท่านผู้ชม 597
ครับ
โอ้ แต่ว่าเลข 9 นี่เป็นขึ้นนะ เป็น
ทางหลังเลข 9 เห็นบ่
ทางหลังเลข 9 ไหมครับ คือมีตา
มีตา มีหยังพร้อม
ครับ ครับ อันนี้จุดธูปขอเพิ่นนำ ขอจุดธูป
จุดธูปขอครับ ส่วนมากผมสิไปจังซี่ ถึงผมบอกบ่าวเฒ่ามื้อเช้านี่ว่า
ครับ
คันซ่าผมไปแต่เก่า
ครับ
มันสิออกสองงวด
สิออกสองงวด
แม่น เพราะว่า แต่ว่าที่แน่ๆ ผมคิดว่าต้องเข้าเลขงวดนี้ เพราะว่ามื้อคืนผมฝันว่าผมได้ขึ้นภูหม่องเก่า
ครับ
เออ มันเป็นเลขตัวนี้ แต่ว่าตัวเทิงนี่จาก 5 มันเป็น 8 มันเป็น 897 งวดนั้นมันออก 97
ครับ
ค่ะ
งวดหลังมา มันก็ออก 89
ครับ
เออ 98 คืองวดนั้น ก็สิว่าฝันเกี่ยวหม่องผมไปจุดธูปแต่เก่า
ครับ
ไปนั่งภาวนา แล้วก็จุดธูปแม่นบ่คะพ่อ
ทำพิธีแผ่เมตตา สวดแผ่เมตตาให้เขาเจ้า
โอ้
สวดมนต์แผ่เมตตา เฮ็ดเบิดทุกอย่าง
ค่ะ
ที่เป็นมงคลแก่เพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
สามตัว พ่อธรรมตัวใดล่ะ 597 เลยป่ะครับผม
597
ครับ ยกขึ้นไปผมหนึ่งนะครับ ป๊าด เห็นชัดพี่น้อง
597 แล้วก็ 97
ครับ
แล้วก็ 95 เด้อ
597
ครับ
97
ครับ
95 ครับ
แต่ว่า
ครับ
มันสิมีตัวแปลกอยู่
ครับ
7 กับ 1 มันสิเป็นตัวเดียวกัน ถึงผมบอกบ่าวเฒ่าว่าเอา
ครับ
1 ใส่นำ
ครับ
เออ มันเป็น 591
591 ตัวรองเนาะครับเนาะ
ตัวรองครับ
แล้วก็ 91
แม่นครับ
เอาท่านผู้ชมนี่
เออ
นะครับ เพราะว่า
เพราะว่าคันแม่นโค้งสุดท้ายมื้อวันที่ 14 เฮาจังไปเจอกันอยู่พุ้นเด้อ
ครับ 14 พ่อธรรมเพิ่นจะทำพิธีบวงสรวงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
บวงสรวงนะครับ วันที่ 14 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะไปพุ้นละ
ครับ
พ่อธรรมเพิ่นจะทำพิธีบวงสรวงนะครับ หาเพิ่นได้ใกล้มื้อพอดีนี่เนาะ
แม่น
วันที่ 14 ใกล้มื้อวันที่ 16 พอดี หาได้มา อันนี้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ 597 591 นี่พ่อธรรมเพิ่นว่า 57 เป็น 1 พี่น้อง
แม่น
โอ้ แต่ว่าเลข 9 นี่คือเห็นเป็นรูปเลยเนาะ
เนาะ ผมก็ว่าอยู่
ต้นไทร ต้นไทรใหญ่เลยบ่เนี่ย
ใหญ่ครับ มันเป็นไทรโอบ โอบต้นแดง
เออ ผมเคยแต่ขี่รถผ่าน วังสะพานนั่น วัง
ครับ ครับ
วังไอ้ห้วยน่ะ
แม่น แต่ว่าก่อนสิลงห้วยแม่นบ่ มันสิมีทางเลี้ยวซ้ายหม่องเถียงหลังสูงๆ หม่องพระลานหินน่ะ
ครับ
จ้ะ
คือเลี้ยวซ้ายเข้าไปหั่นเลย เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณกิโลหนึ่ง
โอ้ เข้าไปลึกอยู่ตัวนี้
แม่น เข้าไปลึกเติบครับ
แต่ว่าน้ำตกหม่องหั้นก็เป็นตาย้านอยู่เด้
เป็นตาย้าน
งามหน้าน้ำนี่น้ำไหล
ค่ะ
น้ำไหลถัดๆๆๆ โอ้ ผมก็ว่าวิวดีอยู่ ผมขี่รถผ่าน
ครับ
เอานะครับท่านผู้ชม พ่อธรรมเพิ่นว่า เอาให้
แต่ว่ามันก็ตรงๆ กับเลขปริศนาผมอยู่
เอาพ่อธรรมจับให้ผมเลย
เลขปริศนาจังใดคะพ่อ
เลขปริศนาผมกำลังเบิ่งอยู่นี่แหละ
<laughs> เอา นี่พี่น้องนะครับ พ่อธรรมแอ๊ดนะครับ เลขธูป เพิ่นทำพิธีวันพระนะครับ วันพระที่ 7 นี่ครับผม <coughs> อยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ ต้นไม้ประตูผี พี่น้อง เพิ่นว่าเป็นต้นไม้ประตูผี ไม้ประตูผีป่ะครับ หรือจังใดพ่อธรรม
ครับ
กะเพิ่นเน้น ยกขึ้นอีกจังไดครับผม 597 นะครับ ตัวที่เน้นคือ 597 เลย
ครับ
591 นี่เพิ่นว่าเพื่อ 7 เป็น 1 เด้อพี่น้องเด้อ สองตัวก็เน้น 97 95 91
ครับ
เน้นตัวนี้เลยบ่พ่อธรรม
ครับ แม่น
เน้น เอา เน้น
เน้นไหนเพิ่นเนี่ย
เน้น 97 กับ 95
ครับ
แล้วเลขปริศนาของพ่อมันเลขปริศนาหยังคะ
นี่ครับ
เลขอยู่ไหตัวนี้
แม่น มันสะดุดตาผม
ไหอยู่ไสพ่อธรรม
ไหอยู่หม่องเขาบักต้นโพธิ์ออกอยู่เฮือนแม่เฒ่าผมนี่ มื้อนั้นแม่เฒ่าที่ไปต่อยอันหมากมี่เนาะ
ครับ
โอ้ย เจ้าคือจังไดล่ะยาย เจ้าจังสิเอาไม้กวาดไปสู้บักมี่อะเนาะ เฮ็ดจังไดเอาไม้ไปทางบักมี่ เจ้าของหงายหลังลงเลย
ครับ
แล้วผมเลยย่างไปโซมเอาแม่เฒ่า
ครับ
บัดนี้เลยเหลือบไปเห็น มันคือสะดุดตาเด้อ สนอกนี่
แล้วพ่อคิดว่าเป็นตัวใด
ตัวนี้นะบ่
จ้ะ
มันเป็น 615
615
แม่น บ่าวเฒ่าเจ้าเบิ่งดู มุมเทิงนี่ มันสิเป็นคือเลข 6 แม่นบ่ แต่ว่าอยู่เลข 1 เห็นบ่ เออ อันนี้เป็นเลขปริศนา บอกสายบุญเฮาไปนำ
เอาเลขปริศนา ท่านผู้ชม
เลขปริศนา
ผู้ใดมัก 515 นะครับเนาะ บ่ได้เขียนนะพี่น้องเด้อ
เออ บ่ได้เขียน อันนี้มันเป็น 615 คันให้ผมเบิ่งนะ
ครับ
ค่ะ
ที่จะเป็น ผมคล้ายๆ อ๋อ เลข
อยู่หัวเลข 1 ครับ เห็นบ่ ตัวหนึ่งมันสิเข้ม อยู่หัวเลข 1 เห็นบ่ มันสิเป็นเงาเข้มๆ เป็นเลข 6
แต่ว่า หนูเบิ่งอยู่ไกลๆ เนาะ
ครับ เอาเบิ่ง
ตามที่หนูเบิ่งอยู่ไกลๆ อยู่ที่หัวเลข 1 นี่ นี่ตัวนี้
เออ อยู่หัวเลข 1 จะว่าตัวใดเอา
หนูว่าเป็นเลข 0
<laughs> ก็นั่นแหละล่ะ มันสิเห็นบ่คือกันได๋
แม่น
เออ
ถ้าหนูเห็น
นี่คือว่าเลขปริศนาบ่
ถ้าหนูเห็นหนูก็จะว่า 105 เพราะว่าเลข 0 นี่ตัวน้อยมากเลย
ตัวน้อยๆ แม่นอยู่
ค่ะ
แม่น
เลี้ยวไปมันจะม่นมึงกิ่งเลย
ม่นม่นแม่นอยู่
ค่ะ ไม่หนูเบิ่งอีกนะพ่อ
เอาเบิ่งดู
เอาให้เอฟซีเพิ่นเบิ่ง
อันนี้เลขปริศนาเด้อ
เปิดเทื่อ
เลขปริศนาหาผู้มักเด้อพี่น้อง
หาผู้มัก
ครับผม
แต่ว่าถ้าตามที่หนูเบิ่ง หนูเลี้ยวไปมันก็เห็นเลยเนาะ
ครับ
เป็นเลข 0 เลข 0 ตัวน้อยๆ ม่นๆ
แม่น ก็คือกันละกับงวดเมื่อกี้นี่ แต่ว่าไทเฮาบ่ได้ เอฟซีเฮาบ่ได้
ค่ะ
แต่ว่าสายบุญอยู่ภูเก็ต
ไอ้รูปเมื่อกี้ ไอ้รูปของงวดที่แล้วเนี่ยยังอยู่ป่ะครับพ่อธรรม
เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
ที่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อาจารย์วุฒิเราเห็น โอ้ย จังได๋ก็ 17 แล้วว่ะ เออ เห็นแล้ว อยู่กันนะ
อยู่ป่ะผม
เออ เมียผมลุกออก โอ้ ลุกอย่างนั้นว่าซั่น
ถ้าบ่อยู่ก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ เอาให้พ่อธรรมมันจับให้แคปอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
นี่พี่น้องนะครับ วันที่ 14 เดี๋ยวจังไปพุ้นละครับผม
เออ
พ่อธรรมเพิ่นจะพิธีบวงสรวงเฮ็ดหยังก็ครับผม
ไอ้บวงสรวงเฮ็ดหอปู่เพชรพัชระ
หอปู่เพชรพัชระเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับเนาะ เดี๋ยวจังไปถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพื่อได้โชคใกล้มื้อพอดี
ครับ
วันที่ 14
ครับ
ชุดจักโมง จักโมง ประมาณจักโมง
ประมาณ 3 โมงเช้า
3 โมงเช้า ผมจะได้ไปแต่เช้าอยู่ตัวนี้
ครับ
เอา
3 โมงเช้า
ท่านผู้ชม
ครับ
ต้องไปถึงพุ้น 3 โมงเช้าแม่นบ่
ครับ แต่ว่าก็เผื่อๆ ไว้หั่นล่ะ เออ เพราะว่าก็กลัวๆ อยู่ แต่ว่าเฮาลงท้ายด้วย 9 อะนะ
9 9
ค่ะ
เอาท่านผู้ชม
ครับ
นะครับ ผมอาจจะออกประมาณ 2 โมง
ครับ
2 โมงกว่าหน่อย
ผมก็สิติดป้ายอยู่ดอก
ๆ เออ ทางเขาแม่นบ่ เออ
แม่น แต่ว่าออกพ้นจากวัดคำเก้าไปแล้ว มันสิเป็นทางเขาวัดภูโลนอยู่หั่น
ค่ะ
เอาติดไป รถเข้าไปได้สะดวกเด้อ
ได้ครับ ไปนำคูห้วยเด้
นำคูห้วย ห้วย
เลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆ
สวนทางกัน มันจะสวนทางกันได้บ่เนาะ รถบัดนี้เนาะ
ได้อยู่ครับ ได้อยู่
หลบกันเอา
มันก็มีหม่องหลบอยู่
เออ เอานะครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ละ
พ่อธรรมแอ๊ด อันนี้เพิ่นทำพิธีจุดธูปขอใต้ต้นไม้ประตูผีต้นไทรใหญ่
ครับ
นะครับ 597 แต่ว่าเพิ่นว่ากันไว้ 591 7 กับ 1 เน้นคือ 97 กับ 95
ครับผม
ตัวรองคือ 91 หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เนาะพ่อธรรมเนาะ
ครับ
เอาท่านผู้ชม
หาเป็นจังบุญเอา
หาเป็นจังบุญเด้อ งวดนี้อีกรอบ
ซอยกัน พี่น้อง
ครับ
เออ ก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ เออ นึกสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นล่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตครอบครัว การเป็นอยู่ให้ดีขึ้น ให้มั่งมีสีสุข เฮงๆ ปังๆ พี่น้องงวดนี้
เอา สาธุ
สาธุค่ะพ่อธรรม
ครับผม
ได้เฮ็ดได้สร้างนำพ่อธรรมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ได้โชคนำเพิ่น งวดนี้ลองเบิ่งอีกพี่น้อง
เออ เอา
หรือผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยัง เบิ่ง เบิ่งซื่อ
ๆ แม่น เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง หยิบจับสลากกินแบ่งลอตเตอรี่
ครับ
ขอบคุณครับพ่อธรรมครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ